มันไม่ใช่นะเดี๋ยวก่อนนะ
มันต้องจับหัวใจก่อน
มันต้องปลอดภัย
ไม่ใช่
อ่า
ปลอดภัยปลูกประกาศเออ
ปลุกประกาศอ่าปลุก
ก่อน
เออ ปลุก ลุงลุงลุง
อืม
ป้าป้าป้าคุณคุณคุณยายยายยาย
อืม
ไม่ใช่แค่ ตบแรงๆนะ หรือถูหน้าอกแรงๆ
เออ
หรือท้องแรงๆนะคะ
เออ
ประกาศ แล้วก็ปั๊ม ปั๊มหัวใจ
เออปั๊ม
ปั๊มหัวใจนะ ดูว่าการปั๊มหัวใจเนี่ย อ่า ให้ตรงกึ่งกลางหน้าอกเนาะ เนี่ยกึ่งกลางหน้าอกราวนมเนี่ย ผู้ชายเนี่ย ราวนมนะคะ แล้วก็กระดูกซี่โครง ตัดกัน ตรงนี้
ก็คือ
อ่าตรงนี้ตรงกลาง
อะไรอย่างนี้
กึ่งกลางนะคะ
เนี่ย
โดยกดลึกไป อ่า
อีตอนนั้นมันเสียงน้องที่เราปั๊ม
หนึ่งห้า หนึ่งจุดห้าเมตรอ่ะเอ้ยหนึ่งจุดห้าเซนนะเซนไม่ใช่เมตร
ไม่ได้ขับรถมาแล้ว ไม่พูดถึงรุ่นแรกอะ
หนึ่งจุดห้าเซนก็คือ
ทีแรกยังไม่โอเค
ก็เล่นเลย
ทำไมอ่ะ
หนึ่ง
ไม่ไหว
มันลืมแล้ว
สองส่วนสามของเขา สองส่วนสามของเขาก็คือลึกไป ยุบประมาณนี้ ดูที่คนร่างใหญ่ร่างน้อย
อันนี้ดูที่รูปร่างด้วยเนาะ
ใช่ รูปร่างใหญ่ร่างน้อยนะคะ เสร็จปุ๊บ เราต้องวางให้เขาเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่ได้เนาะ ต้องวางกับพื้นแข็งๆเวลาปั๊ม ปั๊มลงไป กดเท่าไหร่คะ สามสิบ
อืม
อืม
อ่า ใช้ตรงนี้นะ
อืม
อ่า ใช้อุ้งมือ
ก็นี่
ลองลองจับตรงนี้ค่ะ
เนี่ย
เอา เอาข้างที่ถนัดขึ้นบน
นี่
ถนัดขึ้นบนนะ ไม่ถนัดลงล่าง อ่า แล้วก็ใช้อุ้งมือ แขนตรง แขนตรงเนาะ
ขาตรงแขนตรงขาตรง
ไม่มีแรง
นั่งพอดีถนัด
อ่า ขาตึง
ใช่
หลังตรงแขนตรงอ่า
ใช่ ใช่
ขาตึง
แล้วก็กดลงไป
อืม
กดยุบไปหนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า หรือสองส่วนสามของเขา กดลงไปลึกๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ นี่เห็นไหม
อ่าให้ให้ไฟขึ้น
มีไฟใช่ ให้มีไฟขึ้น
อืม
พอไฟปุ๊บ มันก็จะไหลขึ้นหัว
อื
ค่ะ
ม
อ่าสามกดไปสามสิบครั้ง
ถ้ากดค่อยมันก็ไม่ขึ้นใช่ไหม
ไหลขึ้นหัวอ่า
สามสิบครั้งนะ ปอที่สี่
เป่าเป่าเหรอ
เป่าใช่ไหม
อืม เป่า
ถ้า ถ้าอยู่คนเดียวปั๊มไปตลอด แต่ถ้าอยู่สองคนน่ะ จับคอ
ปอปออะไรเนี่ย
จับคอตรงนี้
ปห้าต่อปห้าแล้วเหรออืม
ทำเป็นตัว C ตัว C ค่ะ ดึงขึ้นมา เห็นไหม ถ้ามันงับปุ๊บ มันก็จะปิดที่หลอดลมใช่ไหม เอาขึ้น ปั๊มเป็นตัว C ค่ะ จับแน่นไว้เลย ไม่ให้ อ่า คอขยับนะ แล้วก็ตัวนี้จับไว้เวลาที่เขาปั๊มเนาะ เสร็จปุ๊บ แล้วก็บีบจมูก
บีบจมูกอืม
เป่าปาก
แล้วก็เป่าปาก สองครั้ง
เฉยค่ะแล้วก็เป่าปาก
เออแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวปั๊มไปตลอดจนกว่ารถโรงพยาบาลจะมาค่ะ
อืม
เสร็จปุ๊บ แปะ แปะเดี๋ยวใช้เครื่อง เอ อีดีเครื่อง
แปะ อืม
เอ อี ดี เนาะ แปะก็คือมันจะมีแผ่นออกมาแปะ
ปอปอปอหกมีปอแปะ
เดี๋ยว ขอพี่ไปเอาเครื่อง เอ อี ดี ให้หน่อยได้ไหมคะ เครื่องข้างล่าง เดี๋ยวขอเครื่อง เอ อี ดี ของโบ๊ท เวลาแปะนะคะเขาจะมี ให้แปะอยู่แล้วแปะใต้ราวนมซ้ายกับข้างบนตัวนี้เพื่อที่จะให้การปั๊มของหัวใจตัวนี้ค่ะมันจะดีขึ้นการช็อตเนาะช็อตไฟฟ้า เวลาแปะเนี่ย เราจะมีปุ่มกดไม่ใช่แปะปุ๊บช็อตเลยไม่ใช่ อ่าก่อนที่จะกดเขาบอกว่า ทุกคนถอย
คุณถอย
อ่าคุณถอยฉันถอยทุกคนถอยแล้วกดปุ่มจุดหนึ่งแล้วมันก็ช็อต แล้วก็บอกว่าให้ทำการปั๊มหัวใจใหม่ ค่ะ อันนี้คือปอที่หกเนาะ แปะเอาใหม่นะปอที่หนึ่งก็คือ
ปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัยก่อนปอที่สองก็คือ
ประกาศปลุก
ปลุกอ่าปลุกเสร็จปุ๊บ ประกาศ
ประกาศ
ประกาศโทรหนึ่งหกหกเก้าให้โทรหนึ่งหกหกเก้าให้หน่อยอ่ามีคนหมดสติเสร็จปุ๊บคืออะไร ปั๊มสามสิบครั้งต่อสองครั้งทำทั้งหมดห้าครั้งแล้วเปลี่ยนคนใหม่ เนาะ
สามสิบครั้งต่อห้า
สามสิบครั้งต่อสองครั้งทำทั้งหมดห้าครั้ง
อ๋อ
ไอ้ไอ้ปั๊มเนี่ยไอ้ปั๊มเนี่ยก็คือปั๊มกับเป่าเนี่ยรวมกันเป็นห้าครั้งต่อหนึ่งรอบเนาะ
เป่า
เสร็จปุ๊บ
เป่าสองปั๊มสาม
ปอที่เท่าไหร่
ปอที่สี่
ปอที่สี่
ปอที่ห้าคือเป่า
ห้าเป่า
ปอที่หกคือ แปะ
แปะแปะแปะไฟฟ้า
ค่ะ มาแล้วเครื่องแปะของเรา
กรณีอยู่คนเดียวต้องประกาศไหม
โอ้
ตัวอย่างเดียว
ตัวอย่างเดียว
เปิด speak phone ค่ะเปิด speak phone ลำโพงเนาะ
คือยังไม่มีใครเลยเราไปเจอก็อยู่คนเดียวจะประกาศให้ใคร
ของเราสต
ประกาศป่า
แต่มีสองเครื่อง
ของใคร
อ่ะลองมาลองแปะ ลองทำท่าแปะให้หน่อย
ของผอนู่น
ผมว่า
อ๋อของผอ
พี่อสมขอสองคนอีกคนนึงจับตั้งอีกคนนึงลองแปะ
อันนี้
แข็งเราหรอก
เนี่ยผู้ชายจะจับตั้งให้
ผู้ชายจับ
ของผอ
ได้ไหมยัง ฮัลโหล
อย่าแปะนมนะ
เลยนะ
แปะแปะแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใต้เราแปะได้สองอันอันนี้หัวใจ หัวใจต้องแปะนี้
ใต้ลมซ้ายกับ
ใจอันนี้
หัวใจข้างซ้าย
มันจะมีรูปหัวใจอยู่
อืม
ใจข้างซ้าย
อ่า
อันนี้ข้างซ้าย
ข้างซ้ายอยู่ข้างไหนดูมือก่อน ยกมือ
แปะหุ่นหรือแปะคน
เตะหุ่นนั่นแหละแต่คนยังไงคน
นี่คือรูปพระอก
โดน
มันจะมีรูปบอกเราอ่ะ ถูกไหม
ตรงข้าง
เนี่ยมีมันมีที่บอกโอเค
หัวใจ ใช่ไหม
นี้
มันมี
ต้องเอาสายนี้ลงข้างล่างอย่างนี้
วิธี วิธีทำบอกไว้อยู่
อันนี้คือไหน
อันนี้ข้างบน
อ๋อนี่คือหัวใจ
ใช่
ใจข้างขวา ใหม่แปะตัวเองแล้วก็ช็อต
อันนี้เขาเขาอยู่ตรงนี้
<laughs> ว่าแปะขนหรือแปะหุ่นก่อน
ใจห้อง อันนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้
อันนี้
หัวใจ
ข้างบน
โอเค แต่สายมันต้องอยู่ข้างล่างอย่างนี้ ใช่
มันแล้วแต่บางทีเรื่อง มันแล้วแต่
อันนี้อันนี้
อบรมฟื้นฟู ซี พี อาร์ นะคะ
เราก็ปั๊มรอก็พอแล้ว
อสม วางยาง
เราไม่มี
รอพสต
เราใช้ไม่เป็นหรอก
ไม่รอบทิ้งค่ะ
ไม่
จะเดิน
อันนี้สองพันห้า
ไม่ถึงเวลากดแล้วแค่เด็ก
แปะตรงนี้แล้วก็ปั๊มต่ออย่างนี้ค่ะ ลองลองปั๊มดู เดี๋ยวเราปั๊มปั๊มข้างล่างค่ะ
มันต้องอยู่ข้างล่างนั่งนั่งต้องนั่งคุกเข่า
ให้คนนั่งคุกเข่า
จ้ะเดี๋ยวเราจับคู่กัน
แขนตรง
คู่กัน
นี่นี่ด้านหน้านี่
เอามาตรงนี้
เอาด้านหน้าเลยเหรอ
ด้านหน้านี่
ได้เลยค่ะ
รอห่อ
จะได้ถ่ายรูปได้เห็นหมด
เจอสมองขาไม่ดีหรือพวกเขา
ถึงแง่คุกเข่าเลย
ปั๊มแล้วรอดไฟช็อต
เอา เอาอะไรอย่างนี้นี่หัวเป็นหัวเข้า
คุกเข่า
เดี๋ยวสองคน
แข็งแข็ง
ทำตาม
จะพึ่ง
ทำตาม
ได้แล้ว
รอก่อนสิ
สองทีอย่างนี้ตายแน่เลยนะผู้ป่วย
ผู้ป่วยตายหรือว่าเราตาย
ผู้ป่วยตายก่อน
ทีเดียวไฟขึ้นแล้วเหรอ
อ่า
มันต้องถึงกันนั้นแหละถ้าไฟไม่ขึ้นไม่ได้
คนหนึ่ง
จับจับหัว ไปไปด้านนู้นดีไหมไม่ไม่ต้องเอาหุ่นไปด้านนู้นดิ
ติดตูดติดตูด
มันมองไม่เห็นเออนั่นแหละเออ
มองไม่เห็น
เออ
แล้วเราจับถูกไหมคะ
จับตัวซี
ตัวซี
จับดันแขนขึ้นนี่อ่ะ เอาขาขยับมา
มันแคบไปป่ะ ได้ได้ได้
ตัวซี เออ
ไม่ทำตาม
ปอที่หนึ่ง ปลอดภัย
ดูซ้ายดูขวามีรถมาไหม
นะโอเค
ไม่มีใครแล้ว
ปอที่สองปุ๊บ
ปุ๊บ
ตื่นตื่น ลุงตื่น
อ่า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 
อ่า
เอาลองลองขาชีพจรดิขาชีพจรที่คอ
ไม่มีตาย
นิ้วของเรา
ยังยังไม่ตาย
ตายแล้ว
ยังมีชีพจรอยู่เบา
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไม่มีชีพจร
อ๋อไม่มีชีพจรใช่ไหมคะ
แล้วก็
ต้องจับหงายเราประคองคอเขาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ข้อที่สามประกาศโทรมีคน
หนึ่งหก
มีคนหมดสติที่ไหน
มีคนสติที่หน้าอำเภอเนินมะปราง
หน้าไกล
หน้าอบต ไปเราไปไกลเราเลย
มีคนมาสติหน้าอบตยาโทรให้หน่อย
โทรหนึ่งหกหกเก้า
เก้าให้หน่อย
อ่ะโทรหนึ่งหกเก้าแล้วก็พี่ก็เป็นคนโทรค่ะเวลาโทรเนี่ยเขาก็จะถามสถานที่ใครเป็นคนโทรเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกแลนด์มาร์คดีๆนะคะ
บอกจุด
บอกจุดดีๆอ่ะเสร็จปุ๊บพอที่สี่ก็คือปั๊ม
ตอนที่หนึ่งถูกอ่ะปั๊มอ่ะเราต้องจับคอไว้
ปั๊ม
คอประคองเราประคองคอเพื่อไม่ให้คอเขาข้างงอกแงกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็ดูนี้ก่อนเราก็ต้องมอง
ใต้ราวนมหน่อยหนึ่งใช่ไหม
มันจะตรงกลางอก
ตรงกลางอกพอดีค่ะ
ตรงลิ้นปี่เราพอดีตรงกลาง
ไอ้นมคือกลางของนมแล้วก็กระดูกค่ะตรงนี้แล้วก็จะเป็น
อยู่ตรงกลางพอดี
คนอ้วนก็กดแรงหน่อยคนไม่อ้วนก็กดเบาหน่อยนะคะเอาข้างข้างที่ถนัด
ไว้บน
อ่า
ข้างบนข้างบน
ยกข้อขาขาตึงหลังตรงแขนตรงอ่า
แขนนี่ตรงแขนงอ
สามสิบครั้งนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาใหม่นะ
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งและสองและ
สามและสี่และห้าและหก
และเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามใช่ตรงนี้นับพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ
สิบเอ็ด
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
อ่าเป่าปาก
บีบจมูกใช่ไหมคะ เป่าสองเที่ยวเหรอ อ๋อโอเค
ไม่ต้องไปจูบจริง
ไม่จูบจริง
ยากยากยาก
จริงก็ไม่กล้าเป่า
แล้วก็ปั๊ม
มันจะปั๊มไปอย่างเงี้ยห้ารอบ
ห้ารอบสามสิบครั้งห้ารอบ
ใช่ใช่แต่คราวนี้หนูจะบอกให้ว่าเมื่อกี้ที่พี่ปั๊มใช่ไหมมันขึ้นสีเขียวแสดงว่า
รอดแล้ว
อ่ายังยังแต่เมื่อกี้พี่ไปเป่าแล้วมันก็เปิดขึ้นสีแดง เพราะฉะนั้นถ้าดูจังหวะเนาะถ้ามีคนอื่นปะเป่าก็ให้เป่าได้เลย แต่พี่ก็ปั๊มต่อเนาะ
ทั้งเป่าถ้าเกิดมีหลายคนคือทั้งเป่าทั้งปั๊ม
เมื่อกี้มันช้าเมื่อกี้มันช้า
เอาใหม่งั้นเอาลองดูเอาอีกรอบ
ลองดูให้
เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงสมองภายในสี่นาทีสี่นาทีถ้าเกิน
อ่า เข่าตรงหลังตรงแขนตรง
สองสามสี่
ไว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
หกสิบเจ็ดสิบ
มันไวเกินอ่ะ เพราะเวลาเราหายใจมันก็จะ
ก็ไปไม่ได้มันไป
มันจะก็จะมันจะมันจะอย่างเงี้ยมันก็จะไวเกิน
ทำไมไม่เอาเอาพี่ละมุดนี่ไปนอน
มีผู้หญิงอยู่สองคนเนี่ย
เอามาใหม่หนึ่งและสองและสาม
เป็นจังหวะ สอง หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบและสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เป่าปากเร็วๆแล้วกันสองอ่าปั๊ม
ปั๊มต่อ
และหนึ่งและสองและแสดงว่าสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกไปเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เป่า
คนนับก็เหนื่อย ใจก็หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ.